พงเห็ดอีกแล้วนะพี่ น่ารักมาก <laughs> เขาเรียกว่าเห็ดต้นไผ่นะ เขาว่ากินอร่อยนะเห็ดอันเนี้ย ได้นะคะว่า แต่ก็ไม่กล้ากิน เนี่ยเห็ดขี้ควายไหม เห็ดอะไรอ่ะ
เออออกมาแล้วออกมาเข้าเมืองแล้วแหละ
สวัสดีค่ะ อะไรนะลุง
ออกมารับไปเมืองแล้วแหละ
มารับไปเมืองลับแลนะ กลับเร็วๆนะ สักบ่ายสามได้ไหมวันเนี้ย
ผมเอามาตัวเอง
โอเคค่ะ มันไปทางนี้เหรอเมืองลับแลเนี่ย สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแม่แม่ทุกๆคนเลยนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มแล้วก็ช่องเดินป่านาเปด้วยนะคะ ทุกคนก็อีกหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งช่องทางอ๋อมฝากติดตามนิดนึงนะคะ เป็นช่องเพจเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะทุกคน เพจแอปฟ้านะคะ ทุกคนเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มใส่เสื้อสีชมพู แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องก็คือช่อง แอล เอ็น เอ นะคะพี่ ก็วันนี้มาเดินป่านะคะพี่ๆวันนี้ลุงสมหมายไม่ได้มาด้วยอ๋อมเนี่ยมาคนเดียวนะ วันนี้ไม่ได้มาหาเห็ดแล้วไม่มาหาแล้วนะเข็ดนะทุกคนไปรอบที่แล้วนะเจอโจรป่าเนาะ รอบนี้ก็ กลัวนะ ก็ไม่ไปหาเห็ดแล้วเพราะว่าบางทีเรามองแต่พื้นเรามองเห็ดเราไม่ได้ดูว่าใครต่อใครเดินผ่านไปผ่านมาในป่านั่นเองนะทุกคน วันนี้ที่อ๋อมจะไปเนี่ยอ๋อมตั้งใจว่าจะขึ้นไปจุดที่อ๋อมนัดเจอกับคุณลุงสมหมายซึ่งอ๋อมเนี่ยเคยเห็นถ้ำถ้ำหนึ่งมันมีคนป่าอาศัยอยู่ซึ่งเป็นคนป่าที่ผมไม่ยาวอ่ะทุกคนแล้วก็ใส่เสื้อผ้าอ๋อมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนป่าหรือว่าเป็นชาวบ้านหรือเป็นใครแต่เห็นอยู่ในถ้ำหินนะที่จุดกองไฟนั่งอยู่ วันนี้อ๋อมจะเข้าไปดูแล้วก็เอาของกินไปด้วยนะพี่ๆเผื่อเขามีอะไรให้เราช่วยเหลือแล้วก็จะได้แบ่งปันให้เขาแต่ต้องไปดูอีกทีว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนไม่ดีนะต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคนถามว่าวันนี้จุดประสงค์ไปทำอะไรบ้างก็มีแค่นี้เลยนะเดี๋ยวฝากพี่พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยที่สำคัญไม่กดข้ามโฆษณา support ออม อีกหนึ่งช่องทางนะคะแต่ว่าถ้าใครเห็นว่าโฆษณาเยอะจนเกินไปไม่สะดวกก็สามารถกดข้ามได้นะคะ โอเคไปเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะระหว่างทางออมเดินมาเรื่อยๆเนาะตรงโน้น มาเจอกับเห็ด นะออมถอนมันออกมานะ มันเน่าแล้วอ่ะพี่ๆเสียดายมาก เออ อดกินเลย อุตส่าห์ว่าวันนี้ไม่มาหาเห็ดแต่ว่าดันมาเจอเห็ดนะแต่ว่าเห็ดมันเน่าแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆ เสียงเหมือนมีคนอยู่เยอะเลยอะแถวเนี้ย หรือว่าเราคิดไปเองนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตรงนั้นก็มีทางอีกทางนะ ทางมีสองเส้น ด้านล่างก็จะเป็นน้ำ เนี่ย เดินมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ บอกว่าของกินมาให้คนป่าด้วยนะวันเนี้ย ขนมขนมขนมปังน้ำ ได้ยินไหม อู้ ด้านล่างเป็นน้ำตก เสียงน้ำตกดังมากเพราะว่า น้ำน่าจะแรง ฝนมันตกอะช่วงนี้ ดูน้ำน้ำ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ว้ายเกี่ยวกระเป๋า เกี่ยวกระเป๋าเกี่ยวกระเป๋า อากาศดีมากเลยพี่ โอ้ น้ำแรงจัง นี่ดู น่ากลัวมาก ธรรมชาติที่สวยงาม แฝงไปด้วยความอันตราย คนดูน้ำอื้อหือ น่ากลัว โอ้ ไหลแรงมากเลยนะเนี่ย ผมเคยมาหลงป่าแถวนี้อยู่ ครั้งหนึ่งนะ โอ้ทุกคน น้ำไหลแรงมาก อุ๊ย เหมือนเศษผ้านะ ฝนเพิ่งตกไปเหรอ ชุ่มฉ่ำมาก ดอกไม้สวย นู่นอีกดอกหนึ่ง สองดอก ว้ายว้าย <laughs> กระโดดข้ามอันนี้มา โอ้ อากาศดี อุ๊ย ดอกไม้เต็มเลยพี่พี่ อุ๊ย ดอกไม้เต็มเลย สวยๆ น้ำแรงมาก อุ๊ย เห็ดอะไรอ่ะ ทำไมเป็นสีม่วง เห็ดอะไรอ่ะ ทุกคน ทำไมมันเป็นสีม่วง ใช่เห็ดโคนไหมเนี่ย ไม่ใช่นะ ทำไมมันเป็นสีม่วงแบบนี้ เห็ดเบื่อ อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย เหมือนเห็ดโคนเลยนี่นะ ถ้าเห็ดโคนมันจะไอ้นี่เนาะ ไอเนี่ยตุ่มตรงกลางมันจะดำๆนะพี่พี่ เห็ดอะไรสีม่วง โอ้โห น่ากลัวมาก ใช่ไหมใช่เห็ดโคนไหม เหมือนเห็ดโคนเลย เก็บเห็ดไม่เป็นหรอก เจอเห็ดอะไรก็ เก็บไปนี่อันตรายแน่นอน ถ้าถ้าคนไม่รู้จักเห็ด แต่ตะลึงเห็ดสีม่วงมาก เลยเยอะด้วยนะพี่พี่ นี่ อยู่ข้างในนั่นอีกหลายดอกเลย หนึ่งดอก นู่น ดอกนิดดอกน้อยก็มี นู่นอีกสามดอก แล้วมันเป็นที่ดินเนาะ ไปเถอะ วุ่นวายอยู่กับเห็ด เดินไปเดินมาก็น่าจะเจอเห็ดอยู่นะเนี่ย เจอฝูงเห็ดอีกแล้วนะพี่ น่ารักมาก <laughs> เห็ดอะไรเนาะ เห็ดเบื่ออีก เห็ดไผ่ เดินไปเดินมา เจอแต่เห็ด เจออีกแล้วหนึ่งฝูง มันน่ารักผมก็เลยมาถ่ายมัน เขาเรียกว่าเห็ดต้นไผ่นะ เขาว่ากินอร่อยนะเห็ดอันเนี้ย โอ้ยไม่เจอเห็ดโคนเลยเนาะ เจอแต่เห็ดต้นไผ่เนี่ยเยอะเลยทุกคน เนี่ย กินได้นะคะวะ แต่ก็ไม่กล้ากิน เจออันนี้อีกแล้ว ผมเคยไปเจอที่ป่า อันเนี้ย มันคือเห็ดอะไรอ่ะพี่พี่ เนี่ย เนี่ยเห็ดขี้ควายไหม เห็ดอะไรอ่ะ เจอสองรอบแล้วไปเดินป่าวันก่อนก็เจอ เห็ดไผ่เยอะ นะ จะเดินไปถึงนั่นไหมเนี่ย ถ้ำที่เราเคยไปเจอนะ มัวแต่ส่องเห็ดอยู่ ผมว่ามันต้องมีแหละ เอ อยากเจอเห็ดสักกลุ่มนะ อากาศกำลังอบอ้าวเลยตอนนี้ ต้องได้เจอสักกลุ่ม เจอแต่เห็ดผีบ้าผีบอ เยอะไปหมด เสียงอะไรอ่ะ เสียงคนป่าเหรอ เนี่ย เนี่ย เต็มเลย ตรงต้นไผ่เนี่ย ไอเห็ดที่คนกินนี่หายากนะ อ๋อนี่ไงอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง อยู่ข้างๆกับเห็ดอันนี้อยากรู้ว่าอันนี้มันเห็ดอะไร ต้นใหญ่มากเลย ว่าน่าจะไม่เจอหรอกพี่
อ๋อ
เจอแต่อะไรแปลกๆ
อ๋อ
เอ้า
เฮ้ย
ลุงสมัยเหรอคะ
ใช่ใช่รู้เอง โอ้ เออออกมาแล้วออกมาเข้าเมืองแล้วแหละ
สวัสดีค่ะ อะไรนะลุง
ออกมารับไปเมืองแล้วแหละ
มารับไปเมืองลับแลไปวันนี้เหรอ
ใช่ใช่
วันนี้หนูยังไม่พร้อมเลย
อ้าว อ๋อบอกคุณอภว่าไม่ใช่เหรอ
ก็บอกว่าจะไปแต่ไม่ได้บอกว่าจะไปวันนี้ซะหน่อย
อ้าว คุณอภก็ให้ลูกออกมาแล้วอ๋อ
เหรอ
ก็เห็นว่าคุยกันเมื่อวานไม่ใช่เหรอ
คุยกันอยู่แต่ว่า ไม่ได้บอกซะหน่อยว่าให้มารับวันนี้
อ้าว แล้วจะไปไหม
เออไปก็ไป
พี่เจีย
เออ
ไปเดี๋ยวเรา เราไปทางนี้เลย
ทางนี้เหรอ
ขึ้นได้เลย
หนูไปหาเห็ดมาไม่เห็นมีอะไรเลยทางนู้น
ไปอีกรอบกันนะจะไปเข้าเมืองแล้วเลย
เอาไปไปไปเดินไป
อ๋อตารู้มั้ย อ๋อ
โอ๊ยโอ๊ย
เป็นยังไงบ้าง
สบายดีค่ะลุง ลุงได้หาเห็ดลุงไหมเนี่ยเห็ดเยอะมากเลย
เออทำไมถึงยอม ถึงยอมเข้าไปในเมืองอะไรล่ะ
อ้าวก็รับปากเขาไว้ว่าต้องเข้าไปอ่ะก็ต้องเข้าไป
โอ้ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไร
แล้วเข้าไปคนเดียวเหรอ
อ้าวก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าถ้าบอกล่วงหน้าก็พาพี่แฝดไปด้วย
โอ้ กลับไปหามาล่ะ
ฮะ
กลับไปหามา
ไม่เป็นไรถ้าไปแป๊บเดียวก็ไปได้เนี่ย
กลับออกจากกาช้ามา
กลับไม่มืดนะกลับเร็วๆนะ
ได้
สักบ่ายสามได้ไหมวันเนี้ย
ได้ได้เดี๋ยวเอามาโซเอง
โอเคค่ะ มันไปทางนี้เหรอเมืองลับแลเนี่ย
เออหนูก็เริ่มงงแล้ว
ลุงก็เริ่มงง
เออ เดินไปเดินมา เหมือนจะมาเจอที่เดิมหรือเปล่า
ฮะ
เหมือนเจอมาเดินมาเจอที่เดิมหรือเปล่าวะอ๋อ
เดินมาเจอที่เดิม
เออ
เดินมาเจอที่เดิมเหรอ
เออ
เอา
อ๋อเนี่ยอ๋อรอ อ๋อรออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นไปดูขบวนหินนี่
โอเค เอากล้องเข้าไปด้วยนะ ไปบ่ายสามนะ
ได้ครับ ถ้าบอกว่า
ฮะ
ถูกทาบอกว่าอ๋อ
อ้าวถามหนูแล้วหนูไปถามใครเนี่ย ถูกทางเปล่าว่าอ๋อมเขาถาม อ้าวระวังตกนั่นน่ะนะ ขึ้นไปทำไม
มาดูว่า เราอยู่ตรงไหนแล้ว
ไปดูว่าเราอยู่ตรงไหนแล้ว
มองแล้วไม่เห็นเลย
มองอะไรไม่เห็นเลย เออ ตายละ
อะไรนะ อะไรนะ
ลุง เป็นไงบ้าง
อ๋อ
ฮะ
ไม่เคยเจอแบบนี้เลยว่ะ
ไม่เคยเจอแบบนี้
อ๋อ
อะไรกัดนั่นน่ะลุง
โมโม
เราก็หาเห็ดนะ
แต่แต่ ทำไม มีพาออกเดินมาที่เดิมเนี่ย
หลงทางเหรอ
ดูจากด้านตรงนี้อยู่มาแล้ว ทำไมวนกลับมาที่เดิมวะ
ทำไมวนกลับมาที่เดิมวะลุงบอก
มันแปลกๆตรงนี้เนี่ย
เฮ้ย เหมือนเจอเห็ด เจอเห็ด ต้องเป็นเห็ด
อ๋อเจออะไร
เจอเห็ดลุง แต่ดูก่อนว่าเป็นเห็ดอะไรนี่ไง เห็ดอะไรวะ
เห็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ดีได้เปล่า
อ๋อ เห็ดอะไรวะ เห็ดที่มันกินได้นั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่เห็ด
มันกินได้เปล่าอ๋ออย่าไปจับมั่วนะ
เห็ดโคนนั่นแหละลุง ใช่ไหม ไม่ใช่
เห็นอะไร
เห็ดอะไรไม่รู้
โอ้มันเป็นเห็ดต้นไม้
เห็ดต้นไม้
กินได้เห็นไหมเห็ด
เห็ดไม้แห้งเหรอ โอ้โหวิ่งมาตั้งไกลเห็นเป็นฝูงเลย แถวนี้มีเห็ดแน่เลยเนี่ย ยังไงลุงสรุป
อ๋อเหมือนว่า
ไปทางไหนเนี่ย
เหมือนมีบางอย่างทำให้เราเข้าไปเมืองแล้วแหละไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่เลย
มันต้องไปตรงหินเนี่ยเหรอ
ลุงลุงมา ลุงมาดูขบวนไงว่าเราอยู่ตรงไหน
อืม
แต่ลุงก็ยังงงอยู่เลย
อ่ะลุงยังงงอยู่เลย
อะไรไงดีวะ
เอายังไงดีอ่ะ
เรือเราต้องกลับก่อนกลับบ้านกลับบ้านก่อน
เขาปิดป่าเหรอ
อ๋อ
ฮะ
กลับบ้านก่อนไหม
กลับบ้านก่อนนะลุงไปเอาของดิไปไปเอาผักที่บ้านหนูก่อน
เออจะได้ไปทีเดียวเลย
เออไปเลยทีเดียวเลย
มันเป็นอะไรวะงงมากเลย
เป็นไรวะงงมาก <laughs> โอ้ย ลุงหนูอยากหาเห็ดก่อนแป๊บหนึ่งนะ
ลูกอายเลยพาอ๋อรถพานี่
ลุงอายเลยนะลุงบอก
โอ้โอ้โอ้หมาหมาหมา
หนามนะลุง
หมาเยอะมากเลยดูดิ
เดี๋ยววันนี้ไปเอารองเท้าด้วยซื้อรองเท้ามาให้
มันทางหาไปแล้วลุงลุงทางหาแล้ว
ทำหายไปแล้ว หนูอยากเก็บเห็ดอ่ะมันไม่มีเห็ดเลย ลุงพอจะรู้ไหมที่เห็ดอ่ะ ที่เห็ดโคนอ่ะ
นี่ครับ หนูไม่ทานแล้วโคเดือป่าเด็ดหมดเลย
ฮะ ไม่ทันหรอกคนเดินป่าเด็ดหมดเลย
เกะหมกเกี้ยเลย
เหรอ
เออบางที รูรูเฝ้าไว้ ไม่ทันอะไรเลยรูเผลอป้าเดี๋ยวมาเอารูหมดเลย
เฝ้าเห็ดอะนะ
เออมาออกจะดีไง แล้วนี่ ออกมา
อ่ะฮะ
รูเฝ้าไว้รูเผลอหลับ
เฝ้าเห็ด
อ่า
ตอนตอนเล็กๆแล้วก็หลับ
อ่ามันจะออกเรื่อยๆอ่าหายหมดเลย
หายหมดเลย
เจ็บจ้าชี้หาเลย
เจจา เจจาชิหาเลยเหรอ
ตอนนี้เราหาทางออกก่อนเราโลทางแล้วเนี่ย
อ้าว
รู้
แล้วลุงพาหนูเข้ามาเองเนี่ยตรงเนี้ย
แม่เหมือนเขาจะบอกว่า เหมือน ประตูไม่เปิด ให้เข้าไปเพราะว่าเรื่องไหล กำลังก็คือ
ใช่เหรอ
ใช่
เอาไงดีอ่ะ
สิ่งชั่วร้ายจะตามเราไปด้วย
งั้นกลับบ้านไปลุง
ต้องต้องต้องรอให้
ประตูเปิดเหรอ
ประตูเปิดถึงจะเข้าไปได้
เหม็นอะไรอ่ะ
เลื่อนรอให้พวกนาผมมาแล้วพวกเรา
ไม่เป็นไรไม่รอแล้ว กลับบ้านดีกว่า
มีตัวพูดว่าโพตาแน่เลย
ไปวันหลัง ไปวันหลังดีกว่าลุง ระวังนะน้ำนะ
เขาไม่ได้หรอกนะมีสิ่งชั่วร้ายตามเรามาด้วย
มีสิ่งชั่วร้ายตามเรามาด้วยเหรอ
หรือว่าไปเจอตำหนิหรือเปล่าไม่รู้
อ้าวเออหนูก็ได้กลิ่นสาบๆอยู่เนี่ย
ใช่ไหม มีกี่ภาษาใช่ไหม
ใช่
ใช่เลย
ลุงไม่ต้องตามหนูมาทางนี้ไปทางอื่นไป
โอ้ลูกไปเหรอวะเนี่ย
ไปทางอื่นน้ำ
นายเยอะนายเยอะ นายเยอะมากเลย โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวซื้อบูทขายาวให้ใส่ แล้วก็ลุงก็ไม่ใส่อีก
ผมไม่ชอบผมเดินมาสนุก
โอเคงั้นทุกคนเดี๋ยว พาลุงไปเอาผักที่บ้านดีกว่าจะได้เอาเข้าไปเบิกรับแลด้วย
เออเออดีดีดี ถ้าเข้าไปตอนนี้เรื่องไม่ดีนะเหมือนอะไรเกิดขึ้นแน่
เออทางมันตันมันปิดไม่รู้ว่าป่าปิดหรือเปล่านะพี่ๆอยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ เข้าไปไม่ได้ ลุงบอกว่าหาทางเข้าไม่เจอเลย เหมือนอยู่ดีๆลุงก็หลงลุงบอกว่าผู้นำพงให้มารับนะ โอเคลุงงั้นไปเนาะกลับบ้านนะ
เมื่อกี้คือหนูสะแรงมาก
กลิ่นเหม็นสาบแรงมาก
เอาออกไปเอาไปก่อนเอาจะป้าไปก่อนนะ
โอเคลุง ไป